หนูอุ้ยเองหนึ่งในนักแสดงละครเรื่องนี้ใช่ไหมคะรับบทโดยนางเอกสาวไหยหยานี่แหละค่ะก็เรียกว่าตกเป็นเป้าหมายในการเป็นทายาทอสูรเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าคนดีเนี่ยคนก็คุ้มครองก็ทำให้เนี่ยยังไม่สำเร็จเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยนะคะของไหยหยาเองเนี่ยชอบอะไรเป็นคนแบบไหนนะคะเราไปสัมภาษณ์พิเศษมาให้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา
ยายาวริลดานางเอกสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปี นิสิตจากคณะนิเทศศาสตร์ภาคอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่มีดีกรีเป็นถึงดาวคณะ เข้าสู่การเป็นนักแสดงช่อง สาม จากบทบาทเจ้านางจันทเทวีในละครสาปพระเพง และแจ้งเกิดเต็มตัวกับบทบาทลียาในละครลูกผู้ชายเลือดเดือด และผลงานล่าสุดกับทายาทอสูรในบทบาทหนูอุ้ย สาวสวยมองโลกในแง่ดี คนที่คุณยายวรนาถหมายปองให้มาเป็นทายาทอสูร ซึ่งสาวคนนี้เป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะมากๆ เธอบอกว่าการชมงานศิลปะเป็นสิ่งที่เธอมีความสุขโดยไม่ต้องเสียสตางค์
วันนี้นะคะก็จะพามาที่โมค่าค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เป็น art gallery แล้วก็รวมภาพแล้วก็รูปปั้นศิลปะเต็มไปหมดเลยค่ะ
จริงๆแล้วไหยหยานี่ชื่นชอบงานศิลปะมาตั้งแต่ตอนไหนเอ่ย
ก็จริงๆอยู่กับศิลปะมาตั้งแต่เด็ก คือ ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนชอบเข้าพิพิธภัณฑ์ จนจนมีวันหนึ่งมีโอกาสมาที่นี่แล้วรู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาเคยมาแล้วก็อยู่ได้แบบ ห้าหกชั่วโมง คือไม่ต้องคุยกับใครไม่ต้องทำอะไร เราดูแต่ละรูปไป รูปภาพมันเหมือนมันไม่ได้จำกัดเรา มันไม่ได้มีตัวหนังสือว่าให้เรารู้สึกยังไงคิดยังไง แต่เราดูรายละเอียดเล็กๆ จนไปถึงแบบดูภาพรวมใหญ่ๆ มันทำให้แต่ละคนได้อะไรกลับไปไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆแล้วไหยหยาเนี่ยชอบดูงานแนวไหน
ดูได้หมด เพราะว่าจริงๆไม่ได้ศึกษาด้านนี้เป็นพิเศษว่าอันนี้เรียกแนวไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความชอบล้วน
แล้วไหยหยายังมีการสร้างสรรค์งานศิลปะของตัวเองบ้างหรือเปล่า
ๆ ก็มีแบบว่าที่เขาให้วาดรูปประมูล เอ่อ เงินการกุศลอะไรเงี้ยบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นวาดรูปเป็น เป็นแบบ พระพุทธเจ้าองค์น้อยอยู่ในดอกบัวบานอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คือมีโอกาสหลายครั้งที่ได้วาดรูปอะไรแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้บ่อยเท่าเมื่อก่อน
สิ่งที่เราได้จากงานศิลปะ
จริงๆงานในวงการงานแสดงมันเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่ง อย่างหยาก็ชอบแต่งหน้า แต่ว่าไม่ได้แต่งแบบว่าเพื่อจะทำอะไร แต่คือเป็นคนชอบแบบชอบลงสี ไม่ใช่ชอบค่อยชอบเขียน แต่ชอบลงสี เพราะฉะนั้นการแต่งหน้ามันก็เป็นอีกหนึ่งแขนงหนึ่ง การแสดงก็เป็นอีกหนึ่งแขนงหนึ่งที่ชอบ อย่างชอบแสดงเพราะว่า รู้สึกมีความสุขเวลาเราได้อ่านบท แล้วเราได้เข้าใจตัวละครนั้น แล้วเราได้วิเคราะห์ แล้วก็รู้สึกแบบแฮปปี้ทุกครั้งที่บทใหม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไหยหยาเป็นคนยังไงเพราะเราเห็นในตัวละครเนี่ยมีทั้งบทบาทเปรี้ยวหวานอย่างวันนี้ก็มาแบบเซอร์เซอร์ ตัวตนของเราบุคลิกเราเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นคนหลายบุคลิกนะคะ คิดว่าเรียบร้อยก็ได้ ห้าวก็ได้ เปรี้ยวก็ได้ แล้วแต่จังหวะโอกาสและเวลาและ situation และทุกอย่างเนี่ยค่ะ อยากคิดว่าแต่ละคนจะมีหลายบุคลิกอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าเราจะโชว์อันไหนออกมาให้คนเห็นไงค่ะ
ถามถึง feedback ละครทายาทอสูรตอนนี้เรียกว่ากำลังเข้มข้นเลย feedback จากทายาทอสูรเป็นยังไงบ้าง
ที่เราไปทุกที่คนจะเรียกเราว่าอุ้ยหมดเลยค่ะ คือเขาจะไม่ได้ถามว่าเล่นหรือเปล่า แต่เขาจะแบบเรียกเราเลย แล้วเขาก็จะแบบว่า เขาก็จะแบบว่าเมื่อไหร่จะรับตะขาบหรืออะไรจะโดนอะไรไหม ทุกคนก็จะลุ้นไปกับละคร แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่กระแสตอบรับดีมากๆค่ะ ทายาทอสูรนะคะ ก็จะมีจุดที่ต้องลุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตามชมด้วยนะคะ แล้วก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเพราะว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเราเนาะ แล้วเราก็ตั้งใจทำเต็มที่สำหรับเด็กคนหนึ่งที่จะคิดอะไรได้ด้วยแบบพยายามเต็มที่แล้วก็อยากให้แฟนๆนะคะ ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณไหยหยามากเลยที่มาพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็สดใสน่ารักสมวัยเลยนะคะชอบงานศิลปะ
ใช่ค่ะ
อืม